สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ มาเป็นการไลฟ์สดเนาะครั้งแรกในรอบ หลายหลายปี <laughs> นะคะ หวังว่าทุกท่านยังจะจำกันได้นะคะ วันนี้จะพามาชมต้นไม้ก่อน ช่วงนี้คืออากาศหนาวแล้วนะคะ ที่เห็นเนี่ยใบปลิวๆนี่คือลมหนาวเริ่มมาแล้ว ถ้าพี่ๆท่านไหน เอ่อยังไม่เริ่มบำรุงต้นไม้ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่ควรจะเริ่มบำรุงนะคะ เพราะว่า เอ่อ อากาศหนาวอะถ้าเลี้ยงแบบนี้เนาะมันก็จะเหมือนชะงักได้ ก็อาจจะต้อง เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมือนทำให้เขาไม่ เออหมายถึงว่าทนต่อสภาพอากาศที่มันสวิงได้นะคะ โอเค วันนี้จะพามาชม ต้นนี้นะคะ เป็น เป็นซิงโกเนียมตัวหนึ่งที่หน้าตาทรงใบก็อาจจะไม่เหมือนซิงโกเนียม เพราะว่าเราจะคุ้นชินกับซิงโกเนียมที่หน้าตาแบบอย่างนี้ใบแบบนี้ นี่ ใบแบบนี้นะคะ เราจะชินกับแบบนี้เนาะ แล้วเราจะไม่ค่อยชินกับใบแบบนี้ อันนี้คือใบบุญนะคะ ใบบุญ มันก็จะมีใบบุญตัวเขียวๆนะ อ่ะให้ดูก่อน นี่ ตัวเขียวๆนะคะ อาจจะจำกันได้ แต่ใบบุญนั้นมันก็มีตัวด่างด้วย มันก็จะมีทั้งด่างน้อย นี่แบบนี้เรียกว่าด่างน้อยๆนะคะ อ่า แล้วก็ด่างเยอะๆแบบนี้ แต่ถ้าด่างเยอะๆก็เสี่ยงต่อการที่จะเป็นไม้ที่จะหลุดเผือกได้นะคะ แต่ว่าก็เอาด่างสวยๆไปก็ ก็จะมีความสนุกน่าสนใจมากกว่า อ่ะ เริ่มขายของกันเลยเนอะ ต่อไปนี้นะคะจะมาขายของไลฟ์สดเนี่ยทุกวันเลยนะคะ ก็จะมาประมาณช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้ละกันนะคะ แล้วใคร เอ่อ ไม่สะดวกที่จะชมก็มาดู หลังจบคลิปแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะ เอ่อคำอธิบายนะคะ จะมีลิงก์เข้าไปที่เพจนะคะ ทักแชทเพจได้เลย นะคะ โอเค ต้นแรกนะคะ ต้นนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ เป็นซิงโกเนียมนะคะ ใบบุญ ใบบุญด่าง การขยายพันธุ์นะคะ ก็คือ ตัดวางข้อเหมือนซิงโกเนียมทั่วไปเลย เดี๋ยวจะเอาไอ้ที่วางข้อให้ดูนะคะ สักครู่หนึ่ง นี่ก่อนนะคะ นี่ให้ดูเลย อันนี้ก็เป็นใบบุญนะคะ เดี๋ยวจะนี่วางข้อ นี่ค่ะ เห็นข้อเขาไหมคะเนี่ย นี่คือการวางข้อ เดี๋ยวนะ นี่ เนี่ยค่ะ วางข้อทั่วไปเลย ข้อใหญ่ก็ได้เหมือนใบใหญ่ๆออกมาหน่อยนะคะ วางข้อก็เป็นแบบนี้ ถ้าตัดยอด นี่ค่ะ เนี่ยก็ยอดมา มันก็จะได้แบบนี้เลย เวลาเราตัดยอดเราได้ยอดใหญ่แบบนี้ ข้อต่างๆของเขาค่ะ จะออกมาเป็นต้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็อีกสัก สามสี่ ใบก็จะเริ่มขยับ เอ่อไซส์ใบขึ้นมานะคะอ่ะต้นแรกกระถางนี้นะคะใบบุญอันนี้ใบแรกนะคะใบที่สองคือใบนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะออกใบใหม่มาเนี่ยค่ะท้องใบตรงนี้นะคะเป็นใบที่สาม กระถางนี้นะคะราคาสามร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับใบบุญกระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองเช่นกันค่ะ อันนี้ใบแรกเนอะอันนี้ใบที่สองนะคะ แล้วเนี่ยกำลังจะคลี่ใบที่สามแล้วต้นนี้พิเศษหน่อยคือสามารถตัดขยายพันธุ์ได้แล้วนี่ค่ะนี่ ต้นตรงเนี้ยตัดขยายพันธุ์แล้วมันก็ เอ่อจะมีตาใหม่ตรงนี้ นี่คือตาใหม่ ถ้าพี่ๆได้ต้นนี้ไปนะคะ รอลากเขายาวมานิดนึงหรือเออแล้วก็ตัดยอดไป พี่ๆจะได้อีกต้นใหม่ที่เกิดขึ้นจากเอ่อตรงนี้ด้วยค่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ได้ นี่ต้นใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้อันนี้ได้ประมาณ สองถึงสามต้นนะคะเพราะอีกต้นหนึ่งมันจะแทงตรงนี้อีก ก็คือต้นนี้จะพิเศษหน่อยจะ สามารถไปขยายพันธุ์ต่อได้อีกสองต้นนะคะต้นนี้ขอราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะกระถางที่สองนะคะ ต่อไปกระถางที่สามค่ะ เหมือนกันนี่กระถางที่สามใบแรกอย่างนี้นะคะ มันด่างเกินนะคะมันก็จะแบบว่าเหมือนช้ำน้ำตอนฝนตก ใบที่สองนะคะแล้วก็ใบที่สาม นี่เดี๋ยวก็คลี่แล้วตัวนี้ก็เช่นกันค่ะถ้าคุณพี่ตัดยอดกันตรงนี้เอ่อซิงโกเนียม เอ่อ ตาเขาอะค่ะจะอยู่ในกาบใบ นะคะจะอยู่ในนี้ไม่อยู่ด้านข้างนะมันจะอยู่ในนี้ โอเคต้นนี้ก็จะได้ประมาณสองต้นค่ะก็คือตัดยอดนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้อใหม่ ต้นนี้ก็อยู่ราคาสี่ร้อยบาทค่ะกระถางที่สาม กระถางที่สี่นะคะ นี่ค่ะกระถางที่สี่ มีอยู่สามใบ ใบที่หนึ่งคือใบนี้ใบที่สอง ใบที่สาม เอ่อแล้วใบที่สี่ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวกำลังจะแทงออกมานะคะใบที่สี่ ต้นนี้ก็ราคาสามร้อยห้าสิบบาทค่ะกระถางที่สามนะคะ ต่อไปเป็นตัวใบบุญด่างที่ด่างน้อย ขายตามราคาหน้าไม้นะคะด่างน้อยก็ราคาแบบเบาๆนะคะตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไม่ใช่ไม่ด่างนะคะด่างแต่มันด่างน้อย แล้วก็สามารถมีอีกต้นหนึ่งตรงนี้ นะคะเนี่ย โอเคตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเอ่อไม่ว่าจะสั่งกี่ต้นนะคะก็จำเป็นเหมาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็น พลูสนิมด่าง นะคะ นี่ค่ะ เอ่ อ ช่วงนี้อากาศมันจะเริ่มเย็นนะคะ สีเขาจะได้ประมาณนี้นะคะ บางทีมันจะออกสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลเนาะ แต่ใบใหม่ตอนนี้มันจะออกเป็น สีแบบนี้ส้มๆหน่อยตาม อุณหภูมินะคะ นี่ให้ดูเลย นี่ เนี่ยค่ะ ตามสีเลยนะคะ ประมาณนี้ ทุกกระถางนะคะ ด่างประมาณนี้นะคะ ด่างดีทุกใบ คือจริงๆพวกนี้มันต้องแบบเกาะหลักหน่อยค่ะ ใบมันจะไม่ มันใบจะได้ใหญ่ แต่ว่าถ้าแบบนี้ใบมันก็จะเล็กลงเนาะ ถ้ามันแนวราบแบบนี้จริงๆมันต้องตั้งขึ้น เพราะมันเป็นฟิโลนะคะ พวกนี้ก็จะ เอ่อ ราคาทุกกระถางนะคะ คือหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยดูความด่างนะคะ กระถางที่สอง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดี๋ยวกระถางที่สาม กระถางที่สามนะ แป๊บนึงนะคะ กระถางที่สามก็หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้มัน มันก็จะ มันเป็นใบล่างล่างๆนะคะ มันก็จะแบบเสียหายอ่ะ อันนี้ก็ร้อยแปดสิบนะ อันนี้ด่างดีมาก แต่อย่างที่บอกนะคะ ด่างดีมันก็จะหลุดเผือกไปหน้าเลยนะคะ ถ้าเผือกไปเยอะแล้วก็ตัดแล้วก็เลี้ยงใหม่นะคะ ตัดยอดแล้วก็ให้มันออกตามข้อใหม่นะ อันนี้ก็ร้อยแปดสิบนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ค่ะ สวยมาก กระถางนี้สวยนะคะเนี่ย ด่างประมาณนี้กำลังด่างพอดีนะคะ ไม่ไม่เยอะไปไม่น้อยไป นี่ก็ร้อยแปดสิบค่ะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้า ด่างน้อยๆหน่อยนะคะ แต่ก็ได้ความยาวเนอะ ร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่ร้อยแปดสิบนะคะ โอเค กระถางที่ห้าเนาะ นี่ลมแรงมากเลย ร้อยแปดสิบ อ่ะแป๊บนึงนะคะ อ่ะกระถางที่หก นี่ค่ะ สี นี่นะ นี่ยอด กระถางที่หกก็ร้อยแปดสิบค่ะ กระถางที่เจ็ด ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ มันก็จะด่าง ที่เห็นสีอย่างเงี้ยคือด่างเลยนะคะ เนี่ยด่าง ความด่าง โอเค ต่อไปค่ะ เป็นอะคูมินาต้านะคะ ชำ อ่า นี่ค่ะ อะคูมินาต้าด่างนะคะ กระถางนี้ สองร้อยบาทค่ะ ตรงเนี้ยมันได้ไปอีกหลายต้นเลยนะคะ ถ้าพี่ๆตัดไปอ่ะ ทุกข้อเล็กๆเนี่ยก็คือจะได้ต้นใหม่หมดเลยนะ อันนี้ร้อยแปดสิบบาทค่ะ ต่อไป Orange Princess นะคะ แบบนี้นะ Orange Princess นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเช่นกันค่ะ อ่ะถ้ามันหนาวแล้วเนาะวิธีการนะคะ เราอาจจะเอาสแฟกนัมมอสนะ ช่วงนี้บอกวิธีก่อนเนี่ย เอามาเหมือนเอ่อคลุมดินไว้อย่างนี้นะคะ สแฟกนัมมันก็ได้ความชื้นนะคะ สำหรับหน้าหนาว แบบว่าเราจะได้คุมความชื้นเขาได้ รากเขาก็จะได้แบบว่าเหมือนเอ่อ ดีไม่แห้งอย่างเงี้ยค่ะสำหรับสแฟกนัมช่วงนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ตามแอปสีส้มนะคะ ช้อปปง Shopee หรือว่าในเอ่อ Facebook หรือที่ไหนก็ได้ที่เขาขายหรือตามร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ พวก เอ่อที่อยู่ในตลาดต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ ไปหาซื้อได้เลยสแฟกนัมมอสนะคะ เอาไว้คลุมดิน อ่าต่อไปค่ะ เป็นพลูฉลุเอ่อ เดี๋ยวนะอยู่ไหนอะ อ้าว หาย ตอนแรกจะมาขายพลูฉลุด้วยฉลุยักษ์ อ่ะไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปเป็น เอ่อ Pink Princess นะคะ ไอตัวนี้เป็นตัว Marble King ธรรมดาทั่วไปนะคะ มันก็จะลายประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวเนี้ยมันมาจากกาแล็กซี่นะ แต่มันแบบเอ่อเหมือนลายไม่ค่อยแบบดีเท่าไหร่นะคะ สองกระถางนี้นะ ราคาเท่ากันนะคะ คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พวกเนี้ยคือหลุดมาจากกาแล็กซี่นะคะ เนี่ยไอเนี้ยเนี่ยหลุดมาจากกาแล็กซี่กระถางนี้ กระถางหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางที่สองก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อไป Pink Galaxy ค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะของความด่างของใบมันจะเป็นลายแบบนี้เลยค่ะ ละเอียดยิบ นี่คือ Pink Princess Galaxy นะคะ นี่ กระถางสี่นิ้วนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวจะให้สแฟกนัมมอสนะคะ แบบคลุมดินไปด้วยนะคะ ปิดหน้าดินไปด้วยสำหรับทุกออเดอร์นะคะ กระถางละ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ Pink Princess Galaxy นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองค่ะ และวิธีการขยายพันธุ์เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็น Pink Princess Galaxy ให้ดูนี่ลายประมาณนี้นะคะ มันโตแล้วเนาะยาวแล้ว ก็ทำการขยายพันธุ์ ใครแบบยังไม่ค่อยมีเวลาก็คือตัดยอด แล้วก็เอามาชำน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เอาให้ดูเลย นี่ นี่ค่ะยอดเขา นี่ยอดเขาเลยนะ ตัดออกมาจากตรงนี้เนี่ย เนี่ยค่ะ ตัดออกมาจากอย่างนี้เลย แล้วก็เอาออกมา ตอนนี้ยังไม่มีเวลาที่จะ ขยายพันธุ์นะคะ วิธีที่ทำได้ก็ไปหาแก้วน้ำมา นะแก้วหรือขวดน้ำหรืออะไรก็ได้อะมาแล้วก็ จุ่มเข้าไป แบบนี้ นี่แบบนี้ค่ะอย่างนี้เลย นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีรากออกมา นี่แบบนี้ก็จะเป็นรากใหม่ นะคะทำได้แบบนี้เลย อันนี้สำหรับ Pink Princess Galaxy ก็ตามราคานะคะอ้อเจอฉลุแล้ว โอเคตัวนี้ น่าจะเป็นอันนี้เป็นฉลุนะคะ เห็นใบมันเป็นแบบนี้เพราะว่าเหมือนมันแก่แล้วสีมันก็เฟดไปก็เลยตัดแล้วก็ขยายพันธุ์ใหม่นี่ค่ะ ใบมาใหม่สวยมากเลยอันนี้ฉลุขาวนะคะก็ราคาสองร้อยบาทเหมือนอะคูมินาต้านะคะอันนี้กระถางที่หนึ่ง สองร้อยบาท อันนี้ก็กระถางที่สอง สองร้อยบาทเหมือนกันค่ะนี่ ใบใหม่ก็ด่างสวยเลยอ่ะ อันนี้เนี่ยมีมีหลอดใหม่แล้วก็คือด่างสวยเลยนะคะ กระถางละสองร้อยบาทค่ะ โอเคนะคะใครสนใจก็สามารถ กด คำอธิบายนะคะก็ไปแชทที่หน้าเพจเออหน้าเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ